อะไรนะเชอรี่เชอรี่พูดว่าอะไรนะ
ต้องไหว้ไหม มันต้องไหว้ไหม
คือว่าอะไรนะ
ขี้โมสวน
คีโบสวดคีโบสวดแปลว่าอะไร
ขี้โมสวนก็แปลว่าภู
โอ้โอ้น้องจะไหว้คีโบสวด
ใจขี้โมสวนต้องไหว้ไหม
อันนั้นส่วนใหญ่เขาไม่ต้องไหว้ครับเอาเอาเอาแป้งเอาแป้งมาทา
พระสวด
แล้วก็ขอหวยเหมือนขี้กันค้ากอะครับ ขี้กันค้าก
จาก
โอ้ยขี้กัน
แห้งนักก็เกาบาน
ขี้กันค้ากคนนี้ไหมสวัสดีครับผมตอนนี้ชูกับผมป๊อป Indy Smiles ครับมื้อนี้ มาเตรียมสตูไลฟ์สด มินิคอนเสิร์ตเนาะเมื่อกี้ฟรีสไตล์ครับเบิ่งกันนะเมื่อคืนมันนอนกันตองตองๆสัมผัสเบิ่งกันนะเป็นยังไงป้าดเละครับ มาแล้วครับ ผมโอ้หัวแต่สีมาเมื่อคืนนี้เพิ่นได้กันไปบอกสวัสดีครับน้องตอง อะไร
ไม่ต้องพูด
นี่เหรอ นี่เหรออ๋อนี่แหละคือเหตุผลบ่ได้รับบ่ได้นอนเลย
ไม่
ไม่ต้อง
ส่ง
กล้าห่วง
พูด
เออส่งข้อความมาตลอดมันไม่ใช่พี่นะ
ไม่ต้องพูด
ไม่ใช่ อะไรครับคุณเมกกี้
ไม่ต้องพูดเลยพากันเฮ็ดหยังหมดขึ้น
อะไรนะสิ สิเทน้องให้บอกเนี่ย
ว่าอันนั้นไม่เท่าไรหรอก
ผมดูไอ้เบิ้งไอ้เบิ้งพวกคุณทุกคลิปเลยผม
เรื่องนั้นไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าพวกผมกำลังจะนอนนี่
อ่า อ่า
ผมตกใจหมด เอ้าเฮ้ยใคร
อ่า แล้วทำอะไรทำไมอะไร
ก็นั่งคุยกันอยู่แล้วเนาะ
ช่วยตัวเองหมอหรืออะไรยังไงช่วยอธิบายคน
ไม่ก็นอนนี้ก็นอนนี้ก็คันก็เลยเกาท้องเฉยๆ
มันก็นอนมันก็ขั้น
เออ
โอ
เนาะคนเฮามันขั้น
้ย
เออ
เนาะบ่มีสิทธิ์ขั้นติ
เออแล้วแกก็ลุ้นเลยนะ
เนี่ยเฮ็ดจังซี่ เฮ็ดจังซี่
โอ
เฮ้ยปั๊บ
้ย
ล้วงแล้วล้วงแล้ว
ข่อยสิบอกให้ข่อยเว้าพื้นเลย
ล้วงแล้ว เออเอาเอา
สมน้ำหน้ารถเป็นกรรมเป็นเวรเห็นว่าเว้าให้ข่อยหลาย
เออ เออ เป็นยังไง
ย่านคนมาแท่งดากข่อย
เออ เป็นยังไง
ดากโทรศัพท์เพิ่นห้างมานี่สมน้ำหน้าบ่ได้บัดนี้ต้องไปได้ซ่อม
ได้ไปซ้อมเลย
ไม่
โทรศัพท์บัดนี้
มีอะไรจะบอกก็คือ
อ่า
ทีแรกก่อนที่จะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นก็คือพี่โจทักมาบอกถามผมนะว่า
อ่า อ่า
หนาววะอยู่จังไดเอาผ้าห่มบ่เดี๋ยวไอ้ออกไปเอาอยู่โดมให้เอ้ยผมก็นึกว่าโอ้คือเราคือเป็นห่วงดีแท้
อ่า อ่า อ่า
พอหลังหลังจากนั้นไม่ถึงสองนาที เปิดหน้าเฟซมาเอ้ายังแท็กยังมาเนาะนี่เขาสิยุ่งเลยเนาะ
อ่า อ่า
นอนบ่หลับเลยบัดนี้
นอนบ่หลับชิบหายเลย
อืม
เบิดขึ้นเลย
ตอนนี้ก็เบิ่งเขาอยู่นี่มึงสวย
อีหลี เดินมานอนยามเช้าก็แล้วแต่
อ่า
แล้วแต่สิบ่บ่ได้เกี่ยวกับไผดอก
ตอนนี้ตอนนี้เพิ่นใส่ตาเทพเบิ่งเขาอยู่
มึงโลดอีหลีเขาบ่ได้ย้านฮอดกล้องเลย
เอาฝากฝากวัดถือมันกันเป็นยังไงครับ
ว้ายเพิ่นย่างมาถ่ายข่อยเนาะเอาตอนเช้า
อ่า
เออเพิ่นเพิ่นมาดิ
ๆเออ
อ่า
ช่วงเขานอน
มาถ่ายเออ เอาข่อยสิโกนใส่คักว่าย่างเขามารถเสียงโกนครับพี่น้องครับ
อืม
เสียงโกนครับเสียง
เออ
เพิ่นเพิ่นบอกค่อยๆเด้มื้อเช้าเพิ่น
เออเออ
เออเออ
เพิ่นย่างออกมา
เออ
อืม
เสียงโกนครับพี่น้องครับเสียงโกนเสียงโกนครับ
แต่ว่าเราก็ได้ยินตั้งตั้งแต่เพิ่นตั้งแต่เพิ่นตื่นแล้วแล้วเพิ่นเสียงอิหยังบุ
เฮาได้ยินเฮาได้ยิน
เออแต่ตอนนี้กลับบ้านไปแล้วใช่ไหม
ได้ยิน ใช่ครับ แล้วก็ไปเตรียมเครื่องอาบน้ำให้แม็กกี้
จักไปโซกันหยังอยู่ข้างนอกเฮาก็ตื่นเนาะ
อ่า อ่าอ่า
เพิ่นสิย่างเข้ามาหาเฮาซั่นน่ะหรือว่าเฮาบ่ฮู้
อ่า
สิย่างเข้าไปเบิ่งครับ
วันนี้เว้าเรื่องกินของไม่ชอบกันนะ
อ่า อ่าอ่าจังไหนจังไหน
อ่ะ
เขาเขาพ่อแหลมไหมเขาคือพ่อแหลมถือจานของมาตั้งแต่
อ่า
เออเออเออ
อันของพักเพิ่นเพิ่นหุงของมาให้ตั้งหากแม่
อ่าอ่า
เออ
อ่า
นุ่ยแม่นุ่ยหุงของมาให้เพิ่น
อ่า
เพิ่นเอาจานของมาวางไว้ปั๊บ
เออ
อ่า
บัดนี้พอลี่บ่ฮู้ว่าเป็นจานของพ่อแหลม
เขาพอแหลม
อ่า
แม่อาจารย์แม็กกี้นางลงพอลี่หยิบจานเขานั้นมาให้หยิบจานเขาพ่อแหลมมาให้อาจารย์แม็กกี้
อ่า
แล้วมันบังเอิญเขาอยู่นี่ก็บ่สุกบัดนี้เขาก็หมดสุดท้ายพ่อใหญ่แหลมบ่ได้กินข้าวซ้ำ
อ่า อ่า เพิ่นว่าจมไหมบ่ล่ะ
เพิ่นก็จ่มเพิ่นว่าข้าวอยู่นี่แข็งเพิ่นก็เลย
จมเลย
อั่น หุงข้าวมาเอง
เขาอยู่ในแข็งเออ
เพิ่นกะเพิ่นถือจานข้าวมาเพิ่นกะว่าสิมากินกับ
เฮาก็เฮาก็ซิมอย่างดีเด้เอ้ามันก็คือบ่แข็งนี่ล่ะพ่อ
เออ
อ่า
บ่แข็งแล้วเขาพอหุงมาเพิ่น
โอ้แสดงว่าเว้นกับมิจริงว่าจะเขาเสียบด่ากันโทรศัพท์เพิ่นเลยพังเลย
โทรศัพท์เพิ่นร้าง
เออ เพราะฉะนั้นคิดว่าคือเพิ่นคิดว่าตองสิข่มขืนเฮา
เออ อ่า
อืม
บัดนี้เพิ่นคิดไปไกล
โอ้แต่ภาพภาพมันก็เหมือนนะ ภาพมัน
เอ้า โอ้ย
คนหนึ่งหลับคนหนึ่งถือด้วยคือยังเหมือนในคลิปญี่ปุ่นเลยภาพมันออกเวลาออกกล้องวงจรปิดเคยเห็นเห็นคลิปญี่ปุ่นไหม
เราคิดหลายคิดหลายไปเอง
บัดนี้ซ้อซ้อบอกว่าตีสี่พากันลุกขึ้นมาทำอะไรพร้อมกันสองคนพะนะ เอ้า
เออ
มาเงี่ยวแหม
โอ้ย ปวดเหี่ยวเนาะ โอ้ย
เอาข้อยสิข้อยไปผู้เดียวกากกากข้อยย่างว่าข้อยข้อยเตะลังมุนสิบ่ว่าข้อยติเอา
เออพี่น้องกันอยากเบิ่งคลิปไหนไปเบิ่งไอ้คลิปช่องตรงๆอะไรยังก็พากันว่ายังก็พาของนี้ราคาแพงกว่าดิ
เออ
ของนี้ราคาแพง
ของนี้ราคาแพงกว่ากาแฟโอ้ยใครต้องมากินเบิดมื้อคืนนี่ของผม
อ่ามีกาแฟ
บ่แล้วข้อยสิขายพร้อมพู้นแหล้ว
ลักขายไลฟ์สดขายโลดแหล้วเนาะ
อ่า
ได้ยินข่าวว่าเขาได้เป็นแสนแม่นบ่ล่ะข้อยก็
เออ
เออ
อุ๊ย
สิอยากได้นำเขา
ได้ไปเสียเลยบ่
ได้ยินว่าจั่งซั้นแหล้ว
อ่า
บ่แม่นหยังดอกแสนสาหัสน่ะนะ
อ๋อบัดนี้ก็
เออ
บ่แม่นแสนจั่งซั้นแสนสาหัส
เลยว่าสิ อันที่ว่านั่งงมงมกันอยู่บ่แม่นหยังเดะ
อ่า
สิหาหม้องตั้งกล้องไลฟ์สดขายกาแฟซั้นดอกมื้อคืนนี่บัดนี้แต่พอเพิ่นโพสต์ซั้นโอ๊ยบ่ขายดีกว่าเพิ่นสิรู้
อ่า มันอยู่โหนวะ
บ่ก็คือเราก็วางโครงการไว้อยู่แล้ว
อ่า
ก็คือข้อยว่าสิเอาไปบ้านข้อย
อืม อืม
ว่าสิเอาไปขายจักลังสองลัง
อ่า กาแฟนี่
เออ
กาที่เอากาแฟเสด็จไปขายจากร้านสองลัง
แล้วก็มื้อคืนก็ว่าสิกินให้มันเบิดจักสองสามลัง
เออ ว่าสิว่าสิกินจักสองลัง
แม่น
แล้วว่าสิขายจักสองลัง
ครีมครีมทาหน้าก็มีก็ว่าสิทาใช้
ครีมทาหน้านี่ข้อยสิเอาไปฝากผู้สาว
อ่า
ผู้ใดมาเป็นผู้สาวข้อยสิได้ใช้ครีมเมลัดแคร์ครีมเบิดเลย
อืม
เราวางแผนไว้อย่างดีแล้วเมื่อคืนนี้แต่ว่า
เออข้อยวางแผนแล้ว
เดี๋ยวให้ไฟดับก่อนเอาก็เอาพลาสเตอร์มาติด
ไฟดับ
ติดกล่องเคยเบิ่งในหนังบ่ปึ๊บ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 ติดปั๊บเลยอ่า
แต่ว่าเราตามเพิ่นบ่ทันเมื่อคืนนี้
ก็คือ เดี๋ยว
เราเสีย
อ่า
เมื่อคืนเมื่อคืนไปไสเมื่อคืนนี่
เหลี่ยม
มาขึ้นสีเท่หน่อยบ่
ถามเจ้าก่อนเมื่อคืนไปไสเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่เรื่อง
ไปนัดกลางอยู่ทางใดเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่เรื่องของเรื่อง อันพอหูราคารถแล้วค่าซ่อมรถนะครับ ก็เลยขออนุญาตเมียบ้านก็คือพี่กลับร้อยเอ็ดเลยนะเพราะว่า
อืม
ห้องก็มีเพื่อนของไอ้นั่นมาแล้วเนี่ยก็
โอ
อืม
เลยกลับร้อย้เอ็ดแล้วก็จะไปเคลียร์เรื่องรถนี่แหละ
โอ้
เพราะว่าตังค์มันไม่พอไงมันเยอะเยอะเกินคาด
โอ้
บัดนี้
นี่บ่เขาว่าค่าตัวแสนหนึ่งบ่
แต่ว่ามื้อเช้าเพิ่น
แสน
ได้ค่าตัว
มื้อมื้อเช้าเพิ่นเห็นคลิปเจ้าของเพิ่นตื่นขึ้นมาคอมเมนต์แต่เช้าพู้นแหม
สาหัส
ฟังได้ล่ะ
โอ้ยอยากหัว
เพิ่นมาคอมเมนต์ที่เราเว้าพื้นนั่นแหม
อยากหัวอยากหัวแต่ว่าสิเท่หน่อยบอกไงแล้วก็ยึดหน้าสอบ
เอ้าเราเศร้าอีหลีเดะความรู้สึกที่แท้จริงเดะมื้อคืน
เอาเสาเนาะความรู้สึกโคตรแท้จริงอะเอาแบบโคตรแล้วตัวเจ้าของนะ
เออ เออ
ไม่เจ็บปวดชิบหายเลย
เอาแล้ววันนี้ วันนี้พี่โจก็แคปมันนั้นมานะแคปที่เมื่อกี้โพสต์อะวันนี้ยังรู้สึกคิดหนักรู้สึกนอนไม่หลับ
คิดฮอดบ้านเด้
มันก็เออคิดนอนมาเนี่ยหัวหัวยังเก็บกระบงพ่อกับแม่จนแบบว่า เห็นพี่ดูคลิปแล้วแกก็นั่งขำไงพี่นั่งขำพี่กิ๊กกิ๊กแกส่งข้อความไปนั่นมาไงเอาแล้วเมื่อกี้คิดหนักแล้วหนักหนักแล้ว
บัดนี้ตื่นขึ้น
อืม
จักผู้ใด add ผมมา
อ่า
เออ
add มาบักหลาย
เอ๊ะมายาเลย
add มาอาญะเลย
เออ
เออ รับบริการนอก
โอ้ย
สมน้ำหน้า
สถานที่ได้วันนี้
เพิ่นคิดหลายคิดหลายคิดว่าเพิ่นเพิ่นคิดว่ามีคนมาเสียบดากเฮานี่
เอ
อ
สมน้ำหน้าดากโทรศัพท์ห้างสมน้ำ
เออ
เพิ่นเพิ่นส่งแชทมาบอกผมเด้
หน้า
อ่าอ่า
เออ
อย่าต่อกากกันเด้อพะนะเอ้าโอ้คำคำติ่งไทาย
ไปคอมเมนต์เขาอีกเอา
เอาเอาเลย
ตัวระวังเด้อผู้นอนน้ำโตกำใหญ่ๆบึกๆ
อืม
เออ
ตัวระวังมือหนาๆใหญ่ๆดอก
โอ้ ออกออกซื้อเลย
แล้วแต่แล้วคอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์แล้วปึ๊บบัดนี้ตื่นขึ้นมาได้ไปสอบโทรศัพท์เห็นบ่เวรกรรมมีจริงข่อยบอกเลย
เออ เออ เออเร็วดีว่ะ
เออ
ติดจรวดดีว่ะ
ผู้ใดมาเห็นน้ำข่อยเนี่ยเขาจะบอกเลยเวรกรรมมีจริงข่อยบอกเลยอีนี้
อ่า คากิรีว่ะ
อีนี้แหละเออ
ปกติเมื่อกี้แม่มันเคยนอนมากันเนี่ยเอาน้องน้องแบงค์โอ้เฮ็ดกราฟิก
โอ้สินอนก็มีคนเบิ่งเนาะอ้อ
ที่นอนก็มีคนเบิ่งไสนี่บอกกล้องวงจรปิดอันนี้
แม่น
ตาเทียบเอาขึ้นไปจัดสตู
ตาเทียบบอก ตาเทียบ
โอ้ มาแล้วสาวสวย
ไป
แล้วตองเป็นไงครูเอ เห็นเมื่อคืนใส่ชุดนอนชุดพยาบาล
อ๋อคุยเออ๋อ
รออะไรยังไง
อันนั้นไม่เกี่ยวกันครับ
อะ
จะไปหาหน้าแบบนี้
เอาคน โอ้ย คนละส่วนกัน
ครูเอครูเอใส่ชุดพยาบาลญี่ปุ่นรอหมดเลยไม่ชุดนอนครูเอเป็นเรื่องปกติแกก็ใส่แบบนั้นแหละ
โอ้โหธรรมดาละผู้เอกแล้วมันคนรักสวยรักงาม
อืม
เคลียร์เรื่องกล่องท่านนี่จบอยู่ข่อยไปเสียมาเสียบ่ได้หรอก
อ่ะ
กล้องนี่ยัง
กล้องกล้อง
กล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดนี่แหละ
โอ้กล้องวงจรปิด
เฮ็ดให้เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
เออ
เอ้าข่อยสินอนใส่เหนียวหมดเลยเหนียว
มือแรง
ข่อยคิดนะก็ข่อยสินอนใส่เหนียว
มือแรงมือนี้เมียบ่กันนะ
เมื่อเหรอข่อยสิเมื่อแต่เช้า
เมื่อไรเสาร์กันนอนนี่ก็ได้เดี๋ยว
บ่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 
เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบพี่
สามสิบ
เราไปงานวันที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่เราจะไปยังไง
เครื่องนี้ก็มีกล้องมานี่
เอามี
เว้ย
โอ้ยห้องแกตาเทียบ
คิดว่าได้ทำผิดเลย
เอ อ
หาเต็ม
ไหนไหนห้องแกห้องเอาห้องไหน
หาเต็มมาติดดู
ห้องนี้นี่แกบอกห้องนี้
ว่างไหมโอ้โห
ห้องนี้มีทีวีสู่ห้องเอาโหลดห้องบ่โจกันได้
หา หาเต็มมาติดดูกล้องวงจรปิด
ปาดนี่นะครับ วันนี้
โอ้ศัตรูบอกเลยว่าธรรมดา
เออ
เปลี่ยนไปเรื่อย
โอ้ โอ้แกบอกไล่เลยว่าสันแกส่งข้อความมาบอกแล้ว
อ๋อไรเลย
ไล่เลย
ไรเลยให้ซิมิกเสียงมานี่
จัดการเลย
นี่หนุ่ม
เอ้ย
ไอ้พี่โน
ดีโน่ไม่ใช่หรอกเราจัดการเองเลยก็ได้
อ่ะเดี๋ยวผมสิซูมให้กล้องไว้ดูนะ
ฮะ
ให้ซูม
กล้องหนึ่งกล้องหนึ่ง
เอากล้องไหนครับอ่าผมซูมให้
แกฝากคำถามหน่อยแกส่งมาเมื่อคืน <laughs> รู้สึกยังไงเพราะยายโจเราขณะที่กำลังอัพคลิปอยู่ในพี่โจแล้วแกแกดูเราอยู่แล้วแกก็เลยส่งข้อความมาบอก
สาธุสอมบ่ได้ได้ไหม
เออบ่อ่าจังไรก็ไม่กี้เอา
สอมบ่ได้ได้ไหมโทรศัพท์สิคิดว่า
อ่าไอซื้อไว้เลยเนาะ
ได้ซื้อใหม่ได้ไหมดากห้างได้ไหม
ว่าว่าจะเฝ้าซื้อจะเฝ้าซื้อ จะเฝ้าซื้อถอยให้เราสมราคาพันสองพันนะแต่ว่าเพราะว่าสิ่งนี้แนวเบิกอยู่
ซ่อมปุ๊บพันสองพันเหรอพันสองพันปุ๊บไปที่นี่คิดว่าผู้อื่นสิร้อยดากเข้าเพื่อสิดากอยู่ที่ห้างอีก
เออ เออ อ่า อ่า
คิดไปไกลแล้วเดี๋ยวโอ้สมองสมองแต่พัดเป็นโควิดมานี่เราเห็นงานหลายอย่างสมองมันก็เลยเป็นเรื่องจากไร
โอ้มันนี่สตูสตูสวยเนาะถือว่ากว้างมีฉากหลังแบบเป็นทุ่งนาเนาะอันนี้ถ้าเกิดเปิดเป็นทุ่งนาเลยใช่ไหมตอง
ได้โอ้ยบ่ได้ตัวนี้
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นหลังคา
โอ้
เปิดแอร์กันแล้วเอาโอ้นี่เครื่องยังวะนี่
เอาเอากล่องมาตั้งเลยแล้วข่อยจะซูมให้
เบียนกันบ่ไอ้เป็นคีย์บอร์ดบ่
เออ
อ๋อนี่แกน้องดีโน่มาแล้วดีโน่มาแล้ว
ตอนนี้นาทีซูมแล้วบาดข่อย
อ่าเอาถามอีหลีอันไหนสู้อีหลีนี่คิดว่าสิเฮ็ดได้บ่
ได้
นะ
เจ้าสิถือหยังบุ
ไอ้ที่สู้ตัวอย่างเอาก็ฟังเสียงเอาล่ะกะว่าเขาลองนี่สิก็ฟังเสียงมาอยู่มุมของอยู่ทางพี่เลย
ค่อยๆค่อยๆ แม่นตายสิบ่ซูมไปถือลำโพงพุ่นติ
เสียงออกลำโพง
เสียง
เออเดี๋ยวเอาลำโพงเด้
เออเออกินเขาแล้วมั้นี่
กินแน่แล้วครับ
โอ้ไฟคือกระตุกแห้งว่ะ
เอาข่อยจองได้กล้องนี่
อืม
กล้องนี้ก็ได้วะโอ้โห
เอาพี่น้อง เอาเป็นคลิปนี้ซ้ำนี้ครับ ช่วงนี้รบกวนพี่น้องแสนคนคอยกดเข้าไปเบิ่งคลิปผมนี่ด้วยครับ ผมหาเงินสมรสครับช่วงนี้ครับ
ผมมาเบิ่งครับ
ผู้ใดที่บ่เคยเห็นเบื้องหน้าเบื้องหลังของแม็กกี้ก็จะได้เห็นแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้ว พ่อใหญ่โจทายมาแห้งมาเบื้องหลังข่อยนั่น
เออ นี่คือเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังเบื้องหน้าโอเคครับ คลิปนี้ซับนี้ครับ คลิปหน้าพอไว้ฝากช่อง YouTube ของสายซุ่มของพวกเข้านั้นนะครับ ผม โอเคครับผม คลิปนี้ซับนี้
คลิปหน้า
จักสิพอกันบ่บอครับ
อิหยังอะไรนี่
มันเป็นเครื่องอะไรครับเมื่อกี้
อิหยังครับเนี่ย
เครื่องรีดผ้าไหม
ฮะ
มันเป็นเครื่องอบไอ้น้ำไหม
โอ้ ไม่หอดเครื่องอบไอ้น้ำรีดพากูน่ะโอ้ผมบ่เคยพอดจักเกีย
แม่นแล้ว อ่า
เอาไป
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอไหมซีวีดัสสวัสดีครับ